คันนี้ออกใหม่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ก็คือเกือบจะ ห้า ล้านเลยนะฮะ ในวันนี้เป็นมือสองเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับ ต้องบอกว่ารถยุโรปเนี่ยตอนออกใหม่ราคาสูงมากๆจริงๆ หลายๆท่านนะครับ ก็อยากจะขับเขาแหละ แต่พอเห็นราคาเปิดตัวแล้ว โอ้โห ห้า ล้าน ก็คงจะต้องชั่งใจไว้ก่อน แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเป็นมือสองขึ้นมาแล้วราคาหายไปเยอะแบบนี้ อย่างคันนี้ก็หายไปประมาณสามล้านสองนะครับ ก็จะดูน่าใช้ขึ้นมาทันที และยิ่งได้รถที่มีสภาพที่ดีแล้วด้วยเนี่ย ก็ยิ่งทำให้เราอยากจะใช้มากขึ้นนะครับ แต่การหารถสภาพที่ดีก็ต้องบอกว่ารถเนี่ยอาจจะมีในตลาดนะ หลายคันก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่ได้สภาพดีทุกคัน แต่คันนี้ผมการันตีให้ว่าสภาพดีมากนะครับ รถคันนี้คือ BMW X ห้า หรือว่า X ห้า นั่นเอง ตัวนี้เป็น xDrive สี่สิบห้า อี ตัว M Sport ครับ โมเดล จี ศูนย์ ห้า รถปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนถ้วนนะครับ ประวัติเข้าศูนย์ชัดเจนด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูประวัติเข้าศูนย์ภายในรถก่อนเลยนะครับ มาครับ มาดูประวัติเข้าศูนย์กันเข้ามาดูที่จอนะครับ บี เอ็ม จะดูง่ายๆเลยนะ เข้าไปที่ปึ๊บ อันนี้ไม่มีอะไรนะ อันนี้ผมเปิดฝากระโปรงไว้เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ การเข้ารับบริการนะครับ นี่เราจะเจอประวัติการเข้ารับบริการนะครับ เราย้อนดูตั้งแต่รถคันนี้ออกมานะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ มีการตรวจเช็คก่อนส่งมอบนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ มาดูกันต่อนะครับ วันที่ สิบแปด เดือนเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องยนต์นะครับ ถัดมานะครับ ก็เป็นเดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ไส้กรองนะครับ นี่ ไมโครฟิลเตอร์นะครับ ถัดมานะครับ เดือน สิบ ยี่สิบสอง นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ถัดมานะครับ เดือน ห้า ยี่สิบสาม นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ไมโครฟิลเตอร์ แล้วก็หัวเทียนนะครับ ถัดมาต่อนะครับ เดือน เก้า สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่ไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเบรกแล้วนะครับ ถัดมานะครับ เดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ตรวจเช็ครถยนต์ตามปกตินะครับ แล้วก็ไส้กรองอากาศนะครับ ถัดมาต่อนะครับ เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ไส้กรองนะครับ และถัดมานะครับ เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ และล่าสุดนะครับ อยู่ที่เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก ฟิลเตอร์ แล้วก็หัวเทียนนะครับ อ่า ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน นะครับ โอเคนะ ที่เดือน เก้า นะครับ ตอนนี้อยู่ หนึ่งแสนแปดพัน นะครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ ให้ดูประวัติการเข้าศูนย์นะที่ถูกบันทึกไว้ในหน้าจอเลยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นดูรถคันนี้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยสภาพสีสันโดยรวมนะครับ รถคันนี้สีน้ำเงินครับ ครับ เป็น Cytonic Blue นะฮะ สีสันสวยงามนะ แล้วก็รถมีขนาดที่แบบมองดูด้วยตาก็รู้เลยว่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ดูจากขนาดของกระจกและห้องโดยสารเนี่ยเดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูภายในรถยนต์ด้วยนะครับ ว่ามันกว้างแค่ไหนนะครับ แต่สีสันสวยงามแล้วก็ด้ามจับได้เป็น keyless นะครับ ทุกบานเลย ประตูรุ่นนี้จะเป็นประตูดูดนะคุณผู้ชมเวลาปิดก็ไม่ต้องไปปิดปึ้งเอาเข้าไปแปะอย่างเงี้ยเวลาปิดปิดแค่เนี้ยแล้วมันก็จะดูดแล้ว แค่นี้เองนะครับทำอย่างเงี้ยของจะใช้ได้งานนะก็ไม่พังด้วยนะครับ คันนี้ได้ล้อขอบยี่สิบเอ็ดนะครับคุณผู้ชม นี่ดูเบรก M Sport นะครับ ระดับความพรีเมียมของวัตถุดิบเขาเนี่ยคือมาเสริมความปลอดภัยให้กับตัวรถนั่นเองนะครับ โคมไฟหน้าครับได้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู แอล อี ดี มานะครับ อ่าผมเปิดไฟเลี้ยวไว้ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ให้มารอบคันนะคุณผู้ชม กล้องหน้ารถนะครับ กล้อง นะครับ นี่ โอเค ดูฝั่งนี้ต่อเลยนะครับ ตัวล้อเนี่ยผู้ขับขี่เก่าน่าจะถนอมพอสมควรเลย เพราะว่าไม่มีร่องรอยเบียดเลยนะ เออใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีกล้องด้วย คันนี้ได้ ทรี หกสิบ Camera หรือว่ากล้องรอบคันมาด้วยนะครับ มี Blind Spot นะครับ อยู่ในกระจกมองข้าง โดยแจ้งเตือนรถแซงจากมุมอับนะครับ นี่ที่ชาร์จไฟนะครับ คันนี้วิ่งด้วยไฟฟ้าได้ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะคุณผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดฝากระโปรงกันดีกว่า คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สามพัน ซีซี ครับ พละกำลัง สามร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ อย่างที่ผมแจ้งเลยวิ่งด้วยไฟฟ้าได้ไกล แปดสิบ กิโลเมตรครับ ทีนี้มาดูครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้โครงสร้างดีน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะขันไขเลยนะครับ ดูคันด้านหน้า เลเวลมอกเดิมๆนะครับ เดี๋ยวดูพวกน็อตต่างๆ อะไรพวกนี้ด้วยเนาะ เห็นไหม เขาบอกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะเขาออกไอ้ไอ้เอกสิทธิ์ตัวใหม่ที่เป็นน็อตที่อะไรนะจดทะเบียนอ่ะน็อตที่เป็นโลโก้อ่ะแล้วต้องเป็นเครื่องมือของศูนย์เท่านั้นถึงจะขายได้นะ เห็นว่า น่าจะ จดลิขสิทธิ์ไปแล้วด้วยนะครับ อันนี้ข่าวล่าสุดนะครับ นี่น็อตไม่มีแกะนะครับ แล้วก็การปิดฝากระโปรงนะสังเกตนะรถยุโรปจะชอบมีเดือยคู่นะครับ บางทีรถญี่ปุ่นมีเดือยกลางเดือยเดียวใช่ป่ะ รถยุโรปชอบมีคู่เวลาปิดเนี่ยอย่าเอาไปแปะแล้วก็กดนะ ให้ทำอย่างนี้หนึ่งสองสามยกไว้ยี่สิบสามสิบเซนแล้วก็ดัน อย่างนี้ถึงจะแน่นนะครับ แผงข้างก่อนเลย สวยงามเลยนะครับ นี่ตัวเปิดฝาท้ายนะครับ memory เบาะ central lock กระจกปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างครบเลยนะครับ คันนี้ได้เครื่องเสียง Harman Kardon มาด้วยนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ โอเค เป็น multifunction นะครับ ตัวเบาะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ Vernasca นะครับ สวยงามเลยนะครับ โอเค เลเบลยังอยู่เลยคุณผู้ชม คันนี้สภาพสวยนะผมว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีด้วยหรือเจ้าของเดิมอาจจะตัวเล็กไม่รู้นะคนตัวเล็กเวลานั่งเบาะเบาะจะไม่โทรมนะไม่เหมือนผม ถ้าเป็นผมเนี่ยนั่งรถคันไหนนะใช้สักปีสองปีเนี่ยออกอาการเลยเพราะว่าอ้วน นะครับ อ่าเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงขับเนาะคันนี้ใช่ไหมแต่กล้อง confirm มาฮะ เจอตอนลูกค้ามาขายฮะ อ๋อโอเค งั้นแปลว่าเป๊ะเลยครับเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงแน่นอนนะครับถ้าเป็นไซส์ผมอะนั่งรถอย่างที่ผมแจ้งเลยสักปีสองปีอะเบาะมันโทรมแน่เพราะว่าทำไมครับตัวใหญ่ตัวอ้วนนะครับจะทำให้เบาะรถโทรมกว่าคนตัวเล็กเนาะ อ่ะมาดูกันต่อครับ เอ สภาพเบาะหลังสวยเลยเบาะหนังวานัสก้านะครับนี่ scuff plate ยังอยู่นะครับ อ่ะตามมาต่อครับ ตามที่ประตูบานหน้าเลยนะครับ นี่สวยงามอ่ะดูคอนโซลต่อ สภาพดีเลยนะ ถนอมรถด้วย โอเค อ้าวคุณปาร์ค รถคันเบ้อเริ่มจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนิดเดียวขับได้ไง บอกงี้ครับเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ รถที่ตอนนั้นอากงผมใช้กระบะเขาเรียกบิ๊กเอ็มอะไรพวกนี้ใช่ป่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กน่าจะหักพวงมาลัยไม่ได้ <laughs> พวงมาลัยมันหนักใช่ไหมเขาเรียกเพาเยอร์สมัย <laughs> พวงมาลัยเพาเยอร์โอ้โหไปทั้งตัวเลยนะครับแต่ทุกวันนี้พวงมาลัยไฟฟ้าอะไรพวกนี้ทำให้คนตัวเล็กสามารถขับรถคันใหญ่ได้สบายๆนะพวงมาลัยเบานะระบบช่วยอะไรต่างๆสามารถทำได้ถอยเข้าจอดเนี่ยก็สบายนะพวก Parktronic มีอยู่แล้วนะครับช่วยเข้าจอดให้ด้วยนะง่ายกว่าเดิมเยอะไม่ต้องกะระยะอ่ะดูเลยสวยงามอ่ะดูต่อ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปนั่งโชว์ก่อนดีกว่าขึ้นไปนั่งโชว์ ใช่ไหม ผมขึ้นมานั่งแบบง่ายๆเลยแล้วก็ headroom เนี่ยผมมีเหลือเป็นกำปั้นเลยนะครับเหลือเป็นกำปั้นเลยนะครับอ่ะด้านหลังมีอะไรบ้างด้านหลังก็จะมีนี่ที่ชาร์จ ยู เอส บี นะครับมีช่องแอร์ข้างด้วยที่เสา B แล้วก็แอร์มีตัวปรับดิจิตอลนะครับ โอ้สบายนะโอ้ ambient light สวยจังเลยอ่ะดูดิ โอเคไป ไปดูฝาท้ายกันต่อนะครับ โอ้กว้างด้วยนะผู้โดยสารนั่งข้างหลังได้เลยนะเพราะว่า test ให้แล้วโดยเด็กสมบูรณ์อย่างผมนะครับ โอเคครับทางด้านท้ายไฟท้ายสวยงามเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับก็มองหลังมีอยู่แล้วแหละปัดน้ำฝนท้ายมีมาให้ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะครับเซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันอย่างที่ผมแจ้งเลยแบบ X-Drive สี่สิบห้า อี นะครับ นี่ครับ เอ็กซ์ ไฟว์ หรือว่า เอ็กซ์ ห้า นะครับ มาเปิดฝาท้ายกันฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้า บี เอ็ม ฝาท้ายเปิดค่อนข้างเร็วนะครับ ทีนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอะไร นี่ถ้ามันสูงเกินไปนะคันนี้เป็นโช้คแอร์เมติกเนาะกดเอาลงได้นะครับคุณผู้ชม สามารถกดเอาลงได้นะครับนี่เปิดฝาอย่างนี้ได้ด้วยนะครับนี่เป็นรถกระบะเลยนะครับ ก็คือทำไมครับ ทำอย่างนี้เพื่อให้เราวางของง่ายขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมเอากลับขึ้นไปให้ดูไหม คือมันเป็นงี้ คือถ้าเราถือของมาเราอย่างเงี้ยสมมติของหนักอุ้ยยกยากยกยากจังเลยกดตัวนี้ลงมาก่อน อ่าเอาของวางง่ายแล้วแล้วก็สไลด์ดันเข้าไปได้นะครับอันนี้คือข้อดีนะครับแล้วก็ถ้ารถมันสูงเกินไปตรงนี้อ่ะมาดูใกล้ๆมันจะมีสองปุ่ม ปุ่มนี้คือเปิดฝานี่เนาะอันนี้คือปุ่มเอารถลงนะครับบางทีเรายกรถขึ้นนะครับอย่างที่ผมแจ้งเป็นโช้คแอร์เมติกเนาะเราก็สามารถจัดการเลยปุ๊บให้รถลงนะมาอยู่ในระยะที่เรายกของขึ้นไปง่ายแล้วกันอะไรอย่างนั้นนะครับหรือว่านั่งก็ได้เอาลงหน่อยให้เรานั่งง่ายอย่างตอนเนี้ยอ่ะถ้าสูงเท่าผมอะโอเคขึ้นไปนั่งกำลังดีเลยเนาะแต่ถ้าตัวเล็กกับผมอาจจะต้องกดให้เขาลงมาก่อนนะครับ อ่ามาดูต่อครับ อ่ะทางด้านท้ายก็มีพรม ทรี ดี มาให้เนาะ เปิดดูดีกว่าโอ้โห สวย สวยเลยนะครับแล้วก็นี่พลาสติก ก็คือมันโดนคุมไว้ตั้งแต่แรกอะคุณผู้ชมมันโดนคุมไว้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับตัวเบาะแถวสองครับสามารถปรับพับได้นะครับ พับง่ายๆเลยนะครับ พับง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ สะดวกนะเอออ่ะเอาอันนี้ขึ้นไปก่อนกดปุ่มอีกครั้งหนึ่ง สะดวกไหมครับสะดวกมากปิดฝาท้ายหน่อย เรียบร้อยดีไซน์ก็เท่เนาะใช้ได้เลยไปขึ้นเบาะหน้ากันดีกว่าครับ โอ้เมื่อกี้ข้างหลังมันนั่งกว้างจริงนะครับมาเดี๋ยวลองนั่งข้างหน้าให้ดูบ้างนะครับ ผมผมว่าแล้วตากล้องผม confirm มาเป็นผู้หญิงตัวเล็กเนาะ เบาะมันเลยสภาพเต็มขนาดนี้คุณผู้ชม โอเคครับ อ่าตอนนี้อยู่ภายในตัวรถนะครับ นี่เห็นไหมครับ อยากเปิดนะครับระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับมีให้ อ่ะหรือว่าจะกำหนดค่าก็ได้หรือใช้เป็น individual ก็ได้จะอะไร เตือนด้านหน้าเตือนออกจากเลนระบบเตือนเปลี่ยนเลนอะไรอย่างเงี้ยครับ คือต้องบอกก่อนว่า บางทีเนี่ย มันมีประโยชน์นะคุณผู้ชมเรื่องพวกนี้ วันไหนที่คุณเหนื่อยๆจะหลับในอ่ะคุณเปิดมาให้หมดทุกอย่างเลย มันช่วยได้นะเคยเห็นคนหลับในไหม กึกกึกจะเปลี่ยนเลนมั่วมั่งอะไรมั่งใช่ไหม หรือบางทีเหนื่อยล้าเนี่ยมันมีผลนะโดยเฉพาะใครเล่นโทรศัพท์ผมบอกเลยแต่ไม่แนะนำให้เล่นโทรศัพท์ระหว่างขับรถนะครับบางทีผมเห็นนะรถคันหน้าทำไมมันขับเป๋จังอะพอเราแซงเขาโอ้โหเล่นโทรศัพท์ไปด้วยอย่างเงี้ย ระบบป้องกันออกนอกเลนก็ช่วยได้เป็นอย่างดีนะผมเชื่อว่ามีประโยชน์นะครับอ่ะแอร์นะครับนี่มีหน้าจอดิจิตอลมาให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมด auto ให้มาพร้อมนะครับ การหมุนเวียนภายในรถคือปุ่มนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น shortcut นะครับ เนาะ นี่ โอ้โห สวยงามจริงๆนะฮะ โอเค ขึ้นไป เกียร์นะครับ นี่ iDrive นะครับ จะมี Touch Controller อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นคีย์ลัดนะครับ คันนี้มี Navigator ให้มาด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้โช้คถุงลมสามารถปรับระดับได้ ห้า ระดับนะครับ โอเคนะคุณผู้ชม อ่ะ ถัดมาดูต่อนะ มี Downhill Assist Control นะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Hold โหมดขับขี่ ปุ่ม Start รถนะครับ กดดูกล้องได้นะ นี่ ดูกล้องได้ อันนี้กล้องหลังนะครับ เห็นไหม แล้วก็มีอีก อ่ะ แป๊บนึงนะ มีอีก คันนี้นะครับ ระบบมีเดียนะครับ ก็ต้องบอกงี้ สามารถควบคุมได้ด้วยนิ้วด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ สมมุติเปิดเสียง เห็นไหม ปิดเสียง เปลี่ยนคลื่น เปลี่ยนคลื่น นะครับ เปลี่ยนคลื่นทำงี้ เห็นไหมครับ แต่ว่ามันจะมีสอนด้วยนะ สมมุติอยากหยุดเพลงก็ทำสองนิ้วแปะเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหม อ่า มันก็จะมีสอนมาด้วยนะครับ และที่เจ๋งกว่านั้นนะครับ คันนี้ทำอย่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอากุญแจให้ก่อน คือเรามีปุ่มนะครับที่สามารถ custom ได้ว่าอยากทำอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ เอ่อ ผมอยากตั้งค่านะครับของกุญแจนะครับ นี่นะครับ ผมอยากตั้งค่ากุญแจไอ้ตัวปุ่มเนี้ย เห็นปุ่มนี้ไหม เราสามารถตั้งค่าเป็นค่าต่างๆได้นะครับ คือต้องบอกงี้ครับ ต้องเข้าไปนี่เลยนะครับ เห็นไหม ตั้งค่าปุ่มกุญแจครับ นี่ อยากตั้งอะไรนะครับ อย่างอันเนี้ยเราสามารถกดเปิดแอร์ภายในรถได้นะ หรืออยากเป็นกระโปรงส่วนหลัง หลังส่วนบน หลังส่วนบนกับประตู หลังสองส่วน จะดูว่าจะเอามาใช้ทำอะไรนะครับ หรือว่าเป็นไฟนำทางเข้าบ้านนะ Welcome Home นะครับ แต่ตั้งเป็นแอร์ก็ได้ก็คือ รถล็อกอยู่เนี่ย กดปุ่มนี้ค้างไว้ ระบบปรับอากาศจะ on ขึ้น ระหว่างก่อนที่เราจะเข้ามาในรถนั่นเองนะฮะ ถัดมานี่หลังคา มีผ้าใบให้มาเซ็ตซับ โอเคนะครับ ยาวเลยเนาะ panoramic โดยรวมแล้วคันนี้สภาพดีอ่ะ ใช้คำนี้แล้วกัน ดีมากเลย ดีมากๆ มากๆเลยนะครับ รักษารถใช้งานน้อย เป็นคนตัวเล็กด้วย โห ครบถ้วนเข้าศูนย์ครบอย่างที่ผมพาดูเลยเนาะ มาไปหน้ารถกันดีกว่านะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้ต้องบอกว่าสภาพดีเลยนะครับ แล้วก็เข้าศูนย์ครบทุกระยะ เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลมาดีมากๆเลยนะครับ ก็ย้ำอีกทีแล้วกัน รถคันนี้คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ไฟว์ หรือว่า เอ็กซ์ ห้า ตัว xDrive สี่สิบห้า อี โมเดล จี ศูนย์ ห้า เป็นตัว M Sport นะครับ ก็รถปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แสนถ้วนครับ ออกใหม่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน วันนี้เป็นมือสองเหลือแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น สนใจทดลองขับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์เลยครับ ผมยังมี บี เอ็ม รุ่นอื่นด้วย หรือจะมองเป็นเอ่อ ไอ เอ็กซ์ ไฟฟ้าล้วนนะครับ ที่จอดอยู่ทางด้านหลังของผม ตอนนี้ก็มีให้เทียบด้วยเช่นกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ รบกวนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมปาล์มวิสารออโต้คาร์ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ